เดี๋ยวผมให้ดูทำเลของหมายนี้ก่อนครับผม นี่ครับผม ผมเอาเจ้าสามใส่ต้นนี้นะครับผม ซึ่งนกป่า อยู่ทางด้านนู้นครับผม มีบ้านคนข้างในนะครับผม แล้วก็จะเป็น สวนมะพร้าว สวนมะพร้าวสวนใหญ่นะครับผม นกป่าตัวที่เสียงเล็กคารมดีๆนะครับผม อยู่ทางด้านนู้นครับผม ด้านนู้นมีป่าอยู่ มีต้นมะม่วงกับต้นมะพร้าวนะครับผม บินมาเกาะสายไฟครับผม แล้วก็ขึ้นต้นมะขาม แล้วก็บินมาหาเจ้าสามเลยครับผม โอ้เสียงดีครับผม เสียงเล็ก เรียกดี เรียกหนุน หนุนคูดีครับผม โอ้โห ใช้ได้เลยตัวนั้นครับ ตัวนี้ แจ่มเลยครับตัวนี้ นี่ครับ ด้านนี้จะเป็นบ่อปลานะครับผม วังปลา ใหญ่มากครับผม บ่อใหญ่เลยครับผม นี่ครับ บริเวณโดยรอบของหมายนี้ครับผม เสียงเล็กคารมครับผม เด็ดๆเลยครับ หมายนี้ นี่ครับผม แต้มที่ 23 ของเจ้าสามครับผม นี่ครับผม เมื่อกี้มีลุ้นแพ็คคู่นะครับผม มีนกป่าเสียงเล็กครับผม หนุนคูเรียกคูดีมากไอตัวนี้ดุนะครับผม ขึ้นตีหัวพะเนียดนะครับผม จะตีสามครับผม แล้วกระโดดใส่คอนเลยครับผม นกตัวนี้ โอ้โห ดุพอๆกับอีกตัวหนึ่งก็ดุครับผม ดุพอกันเลยครับสองตัว ใช้ได้เลยครับผม ตามมาไหม เนาะ เอาเอาเอา เอาเออจัดการมัน จัดการมัน อืมอืม อืมแจ่มๆครับผม สุดยอดครับ